ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมอืมเราอยู่ที่แยกกุดเรือคำนะ ตอนนี้นะหาบ้านเสียบอยนะฮะ
เอาควรโทรไปเลย
บอยครับ
อ๋อคนเดียว
พี่สวัสดีครับ
ค่ะ
เปลี่ยนแก๊สด้วยเหรอลูก
เปลี่ยน
ถ้าไปที่ไหน
แต่ว่าของนกนะมันจะมีแค่ปตทสยามแล้วก็ยูนิคสยามกับยูนิคมันจะอันนั้นกันได้
ช่วยกันทำมาหากิน
แล้วกัน
เขาขอกันได้อ่ะ
เนี่ยก็
นี่ อ่ะมาพร้อม
ว่าอยู่ ได้เมียได้คนคนได้เมียงามเหมือนเนาะ
เออ action อ่ะสวัสดีครับ
จ้า
อันนี้ก็ของคุณแม่อ่ะเพชรสมรชัยพรแล้วก็แม่สำราญเนาะครับก็จะมีหมูมีข้าวเหนียว
มันมันหยด อืม
มีกะทิมีน้ำตาลอ่ะปีกบนไก่น้ำมันพืชปลา
จ้า
น้ำเปล่าครบสูตรเนาะ
ครบสูตรเพิ่น
อ่านะ
เอาโมเอาเพิ่นเอาไปโม่บุญ
เพิ่นเอาไปโม้บุญขาดเหลืออีกยังจะโทรมาหาผมมาอีกทีนึงอ่าแต่ว่าเราเอาแบบนี้ไปซะก่อน
จ้า จ้า
อ่า
ก็
จากอเมริกา
จากนี้เลยนะคะขอขอขอบคุณนะคุณพี่เพชรสมรชัยพร
ครับผม
คุณพี่คุณเพื่อนสำราญชัยเดช
สำราน ครับผม
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เราก็จะเอาไปตาเอาไปทำตามที่ทำบุญพรุ่งนี้
ทำบุญ ครับผม
ทำบุญบริษัท
แต่ว่าก็จะมีเอ่อรถเข็นผมสั่งรถเข็นมาให้หละคนสั่งไว้เออในๆก็ได้ออกคลิ้ปแล้วคือเพิ่นได้เบิ่งคลิป
บอก โอ อ๋อก็มีรถเข็นพร้อม
รถเข็น สั่งไปแล้ว ว่าเดี๋ยวจะไปเอาไปให้ลุงเพื่อจะไปให้อันนี้ก่อนปูพอง
อ๋อ ผู้พอง
อ่า
จ้ะ
ปูพองกำลัง
นะ
งานหัดหัดเดินบอกเออเออหัดเดินจังจะจังจะจะได้ย่อยหัดเดินไม่นี่เนาะเออเดี๋ยวรถเข็นกำลังมาเดี๋ยวจะเอาไปมอบให้
แมน มอบให้
แต่ว่าวันนี้เอานี้ไปซะก่อน
จ้ะ
รถเข็นน่ะก็ตามวัตถุประสงค์ของอ่าแม่สำราญ
อ๋อ
อ่าเพิ่นเบ้าโดนและล่ะ
เพิ่นว่าโดนแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นว่า
เออ อยากเอาให้เอาไปนั่งสิย่าง
อ๋อ อืม
บ่ย่างหรือจังไหนก็อยากเอาให้อ่าตามวัตถุประสงค์
อ๋ออยากให้ อยากให้ครูพอง
อยากเอออยากให้ปูพองอ่า
จ้ะ
ก็จึงเอาไปมอบให้ เอา
จ้ะ
วันนี้ก็เอาตัวนี้ไปสักก่อนถ้าบ่พอจะโทรหาผมไหม
จ้าจ้าจ้า
อ่า วันพรุ่งนี้โอเคครับผม
ค่ะ
ครับ อ่าเดี๋ยวขนขึ้นรถ
ไป
เลยเนาะ
รถคือรถปั่น
ขนขึ้นรถเลยเนาะ
เอารถ เน่า
อืมไปคือรถอย่ามาตากล้องก็ได้
ตามตามตาม
เออแม่
ซอยกันทำมาหากิน
เออแม่ถามอยู่คลิปเก้าลงเหรอบอกแล้วว่าเอาแต่ยังไม่ได้ทายเนาะโอ้เกียรติอันมันถัง
เจ็ดอันนี้มันมันกันยี่ห้ออย่างอันนี้
พีพีมันเป็นยี่ห้อ
จ้า
เอามีพี
พูดดิ
อืม
พูดดินะคุณแม่ อ่า
ฮะ
คุณแม่ เขาบอกว่าทำบุญกับเราบ้านเรา
โอ้โอ้โอ้จะจะอ ใคร
แฟนเพื่อนนั่นแหละ
เอาเด็กบุญยังครับ
ทำบุญร้อยวัน
โอ้
อันแต่อันห้าร้อยอันแฟนเพื่อนนี่แหละแฟนป้าที่บ้าน
อืมแต่ทำแล้ว
คุณว่าบอก
แต่ทำไปแล้ว แต่คือว่าเราจะไปซื้อกับข้าวไปทำบุญต่อ
โอ้
ว่าว่าน้ำเจบอกว่าน้ำเจ้าอะนะของคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพร
คุณ
เพิ่นว่าให้เจ้า
เขาโทรมา เอาไอ้โมไปก่อนหาร้อยเออนึกบุญบอก
นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ร่วมทำบุญนะครับอนุโมทนาสาธุนะฮะ
โมได้อันอันโมทนาป้าเอาติดต้น
เป็นเป็นที่ต้นบอก ที่ต้นบอกอ่ะที่ต้นอีกหนึ่งพันบาท
แหม โอ
อ้่า
ค่ะคุณกล้องคอยขอบคุณมากมากๆค่ะ
เออเออเอออีกหนึ่งพันบาท เป็นโม่บุญอันนี้ละบุญบริษัทตัวนี้ละเนาะอ่า
จ้าเอาบุญบุญบริษัท
อันอันนี้ห้าร้อยบาทนี่
อ่าเขาบอกห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
ให้ทำบุญให้ตาอ่อน อันนี้
จะอ่อน
อันนี้บริษัท
สิมาแจกซุ่มซีซุ่มหาว่าได้มือมืออื่นมืออื่นเขากากบาทเขาให้
อันนี้อันนี้
คนละอย่างคนละอย่าง
สิเลือกตั้งอยู่กับคนละอย่างบอกเออเอา
อ้าวคนละอย่างกันมีคลิปเป็นหลักฐาน
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีคลิปเป็นหลักฐาน
คนละอย่างคนละอย่าง
อันนี้เป็นคลิปอันบ่แมันมาหาเสียง
อ่า
อันนี้ทำบุญ
เด้อ เอออันนี้ไปทำบุญอ่า
จ้านี่ไป
ทำบุญ
อันนี้ห้าร้อยบาท
ทำบุญก็จ้า
อันนี้ไปร่วมอุโมทนบุญ
ขอบคุณคุณแม่สมอด้วยนะคะ แล้วเราก็จะไป
ค่ะ ก็ขอให้
ซื้อกับข้าวไปทำบุญ
เออซื้อกับข้าวไปทำบุญ
จ้า
ขอให้บุญหนุนนำเนาะขอให้ขอให้บุญหนุนนำของเพื่อนสำราญชัย
บ่ได้ให้กาเบอร์นั้นได้
จ้าจ้า
เดชวิเวชสมรชัยพรนะคะขอให้ปู่รักษาเทวดาคุ้มครองเด้
ครับ ครับครับ
อค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะหนึ่งพันบาทโอเค
ไป นี่ก็หมดป้า
อ้าวฝากฝาก
เจอกันทำไมกินนี่วะ
ใช่กันว่ากินจะมีหน้าปก อืม
อ่า
มันมืดเนาะ
อืม
เป็นดำดำมืดมืด
เอาใช่เลยมาเจ้ามาไง
ย้อนแสงบอก
ๆมันย้อนแสงมันมืด
เอาเอาบอกนี่นี่มันคือนี่เจ้าพี่
เออกล้องกล้องเออ
เออเขาจิเขาก็อยากฮู้ว่าสองคนนี่เขาไม่เฮ็ดอีหยังกันอยู่นี่เออ
เออนั่นแหละ
เออ
โอ้โห
นั่นแหละ โอ้ยเด็ก
สุดหล่อเลย อืม
อ่า
อ่า โอเคครับ
ไปบัดนี้เฮา
นะ
ผมครับเอา
คนละครับ
รายการ
อ้าวส่งให้
คนละครับ
เออ
เชียร์บอยเฉย
โอเคแล้ว
เขาก็เอามาเป่าอยู่นะเขาก็ไม่ได้เปิดแบบ
เพราะว่า
แก๊สเติมแก๊สโอ
ไป ไป้ทางใดมาเนี่ย
ภารกิจ เซอร์ไพรส์เลยนะครับ
เดี๋ยวไปจาก
เสี่ยบอยเซอร์ไพรส์บ้านเสี่ยบอย
ก็เราก็มาเอาพอดีเลย
เต็มหลังรถเลย
เซอร์ไพรส์จาก FC จากอเมริกา
นาฬิกาเนาะ
จ้าเพิ่นก็ติดต้นมาพันหนึ่งติดต้นผู้อื่นค่ะแล้วการ
หนึ่งพันบาท
นั่งรถ
เครื่องของก็เอามาโม่บุญ
โมบุญ
บ้านบ้านเฮาบ้านข่อยว่าโม่บุญ แต่ว่าไทยเขาบอกว่าใส่ซอง
สายซอง
ค่ะแล้วร่วมบุญตาอ่อนพร้อม ร่วมบุญน่ะนะมันละว่ามีคือเดียว แต่ว่าค่อยกับพี่เพชรสมรนะว่าคือกัน
อืม
เอ็ดต้นติดต้นโม่บุญคือเดียวเลย ก็พรุ่งนี้ก็เป็นงานบุญเนาะที่วัด
เริ่มกี่โมงย่าพรุ่งนี้
ที่ที่ เริ่มแต่หกโมงหกโมงนี่คือเราหกโมงเช้านี่คือไปรับพระ
หกโมงเช้า ไปรับพระ
แล้วก็แม่ครัวก็หกโมงนี่คือ
ตีสาม
ตีสามเจอกัน แล้วก็ทำหกโมงนี่คือ จะให้มันเรียบร้อย
หกโมงพร้อม
เพราะว่า พร้อมหกโมงพร้อมแล้วก็ อ่าโชเฟอร์ก็ออกมารับพระ รับพระ แล้วก็แม่ครัวก็เตรียม ตักใส่อันนี้ พระเจ็ดลูก โอ้ยอยากกินหมากอันนี้ แต่ก็แพงเสือเหลือเกิน
อยากกินไหมทุเรียนอ่ะ
กินได้ครับ แต่ว่าไม่
ไม่ค่อย
ครับ
แต่ก็ไม่เคยแบบแบบอยากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้เซเว่น
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้แล้ว
เอาสังกะสีออกแล้ว
เออ
เอาสังกะสีออก
สังกะสีออกแล้ว เพราะว่าสิโทรหาคุณยูโร แล้วมื้ออื่นเฮาสิมาตลาดนี่ก็ได้นะไปที่บ้านเนาะข้าวต้มขนมเนาะ
เช้า อืม
แต่เช้าอะนะ
อืม
เรามาซื้อข้าวต้มขนมใส่บาตรนะนะไปที่บ้าน
อืม
ค่อยว่านะ
ตลาดเช้าป่ะ
แม่นตลาดแต่เช้าอะนะจ๊ะ
อืม
เราเอามาซื้อข้าวต้มข้าวต้มขนมใส่บาตรตอนเช้าอะนะ
เที่ยงคืนเลยตีหนึ่งตีสอง
ตีตีสามตีสามเขาเริ่มแต่ตีสามถ้ามาเอาตีสี่ก็ได้
จำได้ไหมตอนนั้นเนี่ยที่พานุยังไม่บวชอะพามา
เออตอนนั้นเป็นงาน
ย่าเนาะ
เออ นานแล้วที่เราไม่ได้มาเนาะตอนนั้นมาเขาเอ็ดคลิป
สองสามวันนี้ก็โอ้โหนี่ค่ะโซเฟอร์ของเราจ๋า
คนละขับ
แล้วครับคนละครับ
จากไปก็
จังว่าเป็นบุญวันทุกวันทุกวัน
ตอน
ลุงว่าใช้ไปยาวๆเลย
เออใช่
มาขับรถมาขับรถ
นี่นี่ยังเดี๋ยวเราฟังพูดพูดให้ฟัง
แม่
อ่า ป้าที่บ้านนะตอนที่ป้าที่บ้านยังอยู่บ้านนะที่เห็นจ่าอยู่กับลุงเนาะที่ในใจอู้จ่าขนาดอยู่ไหนนะขนาดอยู่อุดรเนาะยังมา
มา
ป้าที่บ้านก็ดูคลิปอยู่นะก็จะเห็นจ่าตลอดนะไม่นึกไม่ฝันนะว่าจะจะเป็นนั่งนั่งได้นั่งรถกับจ่า
อืม ช่วงแรกๆใช่ไหม
อ่า ตอนแรกๆ
เออ
ตอนเรา
อืม
กินไก่กินอะไรกันเยอะอะตอนนั้นน่ะบางโคนไก่
จ้า อืม
อืม
ได้เนาะจากอุดรไปบ้านกกอกไก่
จ้า
เยอะไก่เนื้อย่างอะไรเยอะแยะเลยแต่ก่อน
เออเยอะแยะนะเยอะแยะมาก
ส่วนมากจะกินอะไรนะอ่าหมูกระทะเยอะเนาะนั่งหลังบ้านเนี่ย
อืม
ใช่จะกินตลอด
เออ
ก็เป็นเป็นบุญแหละพอดีจ้าก็เป็นวันหยุดด้วยเนาะ
ครับ
เออนะ
ครับผม
วันหยุดยาวแล้วก็เลยได้มาร่วม
สี่วัน
เป็นพลขับนะคะ ให้สว
อืม
สี่วันจนถึงวันจันทร์
สวให้สวถึงว่าจันทร์เลยมันบอก
น่วันจันทร์
โอ้
วันนี้วันเสาร์เพิ่งวันเสาร์
เป็นวันเสาร์อาทิตย์จันทร์
สองวัน
สองวันหยุดยาวเนาะ
กินนะครับ